เป็นได้แค่หมาเฝ้าประตูแค่นั้นแหละ
เป็นของปลอมค่ะ
งั้นบนโลกใบเนี้ยก็ไม่มีคนจนละสิ
อุ๊ย นี่มันเป็นต่อนี่แก ดูสิทำอะไรอ่ะ
คือผมกำลัง
ผมกำลังเก็บขวดไปขายใช่ไหมล่ะ ขวัญ แกนี่โชคดีจริงๆเลยอ่ะที่ยอมเลิกกับมันอ่ะ ไม่อย่างนั้นป่านเนี้ยคงได้กินมาม่าอยู่ห้องแน่เลยอ่ะ
พอดีฉันมาเอากุญแจห้องหอน่ะ คือ อาทิตย์หน้าฉันกำลังจะแต่งงานอะ ฉันไปก่อนนะ
ฝากทิ้งหน่อยนะ
เนี่ยแหละแก ที่นี่แหละที่แฟนฉันน่ะจองคอนโดไว้
สวยมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มารับห้องค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจเอกสารสักครู่นะคะ อืม อืม คุณลูกค้าคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เอกสารฉบับเนี้ยเป็นของปลอมค่ะ ของจริงเนี่ยอยู่กับดิฉันเองค่ะ
คุณน้องคะ มันจะเป็นของปลอมได้ยังไงอะคะ
แฟนของคุณลูกค้าเนี่ยมัดจำไว้800,000นะคะ แต่ว่าตลอดระยะเวลาครึ่งปีเนี่ยไม่ได้มีการดำเนินการที่จะมาจ่ายส่วนที่เหลือเลยอะค่ะ ถ้าวันนี้ไม่จ่ายให้ครบอะค่ะ สัญญาจะถูกยกเลิกเป็นโมฆะนะคะ เพราะว่าตามข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้อะค่ะ ดิฉันว่าคุณน่าจะโดนแฟนคุณหลอกแล้วนะคะ
ไม่จริงอะค่ะ
ขวัญ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแกช่วยแฟนแกผ่อนคอนโดแต่แกไม่รู้ว่าคอนโดมันอยู่ที่ไหนห้องอะไรเนี่ยนะ ไหนแกบอกว่าแฟนแกรวยไง
มันจะเป็นไปได้ยังไง แฟนฉันรวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
คุณลูกค้าคะไม่ต้องโทรหรอกค่ะเพราะว่าทางเราเนี่ยได้ทำการติดต่อเขาทุกช่องทางแล้วค่ะแต่ว่าก็ติดต่อเขาไม่ได้เลยอะค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่เชื่อเนี่ยจะลองโทรดูก็ได้นะคะ แต่เงินที่เหลือเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ชำระภายในวันเนี้ยเราขออนุญาตปล่อยห้องให้กับลูกค้าท่านอื่นนะคะ เอายังไงดีคะ งั้นเราไปคุยกันต่อที่ห้องรับรองแขกดีกว่าไหมคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้ากลับบ้านได้เลยนะคะเพราะว่าจำนวนเงินที่ค้างไว้เนี่ยมีคนชำระให้แล้วค่ะ นี่กุญแจห้องค่ะแล้วก็ส่วนเอกสารที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจัดการให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ฉันว่าแล้วแฟนฉันน่ะไม่มีทางหลอกฉันหรอก ฉันเพิ่งส่งข้อความหาเขาเมื่อกี้นี่เอง
ไปงั้นเรากลับกันเถอะ นี่แก เข้ามาที่นี่ได้ยังไงเดี๋ยวพื้นเขาก็สกปรกหมดหรอก อย่างแกเนี่ยนะ เป็นได้แค่หมาเฝ้าประตูแค่นั้นแหละ เก็บขวดทั้งชีวิตเนี่ย คงไม่มีปัญญาซื้อคอนโดหรูๆแบบนี้หรอกมั้ง
คุณคะ คุณจะพูดจะจาอะไรเนี่ยกรุณาช่วยให้เกียรติเขาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีคุณเป็นต่อเนี่ย ฉันว่าเรื่องเนี้ยก็คงไม่จบง่ายๆหรอกนะคะ
อะไรนะ คุณเป็นต่อ
ใช่ค่ะ คุณเป็นต่อเขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของคอนโดเราเลยนะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่คุณค้างไว้เนี่ยคุณเป็นต่อเขาเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมดเลยค่ะ คนที่คุณบอกว่าเป็นคนเก็บขวดเนี่ยคะ
พอได้แล้ว คุณมีอะไรก็ไปทำเถอะ
ค่ะ
แกพอดีว่าฉันมีธุระด่วนอ่ะงั้นฉันกลับก่อนนะไว้เจอกันนะแก
โม อี นี่มันอะไรเนี่ยทำไมรสชาติมันเป็นแบบนี้ล่ะ
อ๋อ พอดีว่าเป็นกับข้าวเมื่อวานน่ะ ตอนเย็นคุณไม่ได้กลับมากิน วันนี้ผมเลยอุ่นให้ เพื่อประหยัดเงินไง
ไม่มีเงินอ่ะคุณก็ไปหาเพิ่มสิ ไม่ใช่เอาแต่เก็บเงินเก็บเงินมันมีเพิ่มขึ้นไหมล่ะ กินเองแล้วกัน
นี่คุณจะไปไหน
มันก็เรื่องของฉัน ฉันจะไปกับเขา
คุณ มันใช้รถมารับคุณแค่3 วัน มันเทียบได้เหรอกับความสัมพันธ์ของเรา3 ปี คุณเชื่อมั่นในตัวผมนะ สักวันอะผมต้องประสบความสำเร็จแน่นอน
คุณยอมรับความจริงได้ละ สมัยเนี้ยคนประสบความสำเร็จจากการลงมือทำทั้งนั้น แต่คุณน่ะ มีแค่ลมปาก ความฝันลมๆแล้งๆงั้นบนโลกใบนี้ก็ไม่มีคนจนละสิ
คุณอย่าไปจากผมเลยนะ
เอามือสกปรกสกปรกของคุณออกไป
ต่อ
ฉันขอเลขบัญชีคุณหน่อยได้ไหม
คุณไม่ต้องคืนหรอก ผมว่าคุณไม่มีปัญญาคืนผมหรอก
ใช่ ตอนนี้ฉันไม่มีคืนคุณ แต่
แต่ว่าผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดีนะ ที่เมื่อกี้ผมแค่ไม่อยากให้คุณเสียหน้าเพื่อนคุณแค่นั้นเอง ผมให้คุณเลือกนะ ว่าคุณจะอยู่คอนโดนี้หรือไม่อยากอยู่ เดี๋ยวผมจะให้เลขาของผมอะโอนเงินคืนให้คุณ ชาตินี้เราสองคน จะได้ไม่มีอะไรติดค้างอีก
เรากลับมา
กลับมาคืนดีอย่างนั้นเหรอ คำนี้อะผมเคยขอร้องคุณ แต่คุณกลับทิ้งผมไป คุณไม่ผิดหรอกนะ ผมผิดเองที่ผมดีเกินไป
แต่ตอนนั้นมันไม่เหมือนตอนนี้นี่ ตอนนี้มันยังไม่สายนะคุณ
ใช่ มันยังไม่สาย แต่ดูคุณตอนนี้ ดูไร้ค่ามากเลยสำหรับผม ตอนนี้ ผมมีความสุขมากเลยนะ ขอบใจมากนะ ที่ทำให้ผมตาสว่าง
เป็นต่อ ทำไมคุณถึงกลายเป็นคนเย็นชาแบบนี้
มันก็เพราะคุณไง ผมทุ่มเทเพื่อคุณ แต่คุณกลับมองมันไร้ค่า มันก็เหมือนฝน ที่ตกกลางทะเล แต่พอเถอะ คุณเลือกแล้ว คุณต้องยอมรับชะตากรรมของคุณ เอามือสกปรกของคุณออกไป
เอามือสกปรกสกปรกของคุณออกไป